โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหาทางให้พ้นไป จะพบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง มาลู่ทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ
คิดฮอดเรื่องเก่าอยู่บ่
ใจอย่าครามเคร
ปีก่อนฝนก็แล้ง ปีที่แล้วน้ำก็ท่วม มาปีนี้น้ำดี เพลี้ยก็มาระบาดอีก ข้าวจักเม็ดก็บ่ได้เห็น
เอาไว้ให้มันหายระบาด เฮาค่อยลงกันใหม่ก็ได้ตั่วอ้าย
เฮ็ดไปก็เมื่อยเปล่า
แล้วสิให้เฮ็ดจั่งใดล่ะอ้าย เฮาเป็นชาวนานี่
ชาวนา ชาวนา
โอ้ยเออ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 โอ้โอ้ยนอนทับไปเลย อ่าหวัดดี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  ว่าไงอีนาง
อ้าย
พ่อเฮา มันมันลงแล้ว
หมดลง
อันนี้จักบาท สี่สิบห้าค่ะ เอาอันนี้ สี่สิบห้าบาทอ้าย
พ่อพ่อ นาเฮางามบ่
มันบ่แม่นหน้าเฮา หน้าเฮาน้ำท่วมเบิดแล้ว
นาเฮาในฝันนี่อย่า
โอ้ย ข้าวเหลืออยู่แค่กำมือเดียว อืม พวกโตน่ะ กินกันโลด แม่บ่หิวดอก จังใดมื้ออื่นบักหำก็ต้องห่อข้าวไปกินโรงเรียนอยู่แล้ว
บักหำ
จังไดพ่อ
โตไปเอาข้าวร้านเจ๊พรมาก่อนจักสองกิโลเด้อ
ตั้งแล้วพ่อ
บอกเพิ่นว่าติดไว้ก่อน มื้อหลังพ่อสิไปจ่ายให้ดอก
ความจริงเฮาก็ยังเหลือข้าวปลูกอยู่อีกถุงหนึ่ง เอามาตำพอแก้ขัดไปได้หลายมื้อตัวอ้าย ข้าวพันธุ์พระราชทาน สิเอามาเฮ็ดกินได้จั่งใด เพื่อเฮ็ดนาเทื่อหน้า สิเอาพันธุ์ทางใดมาเฮ็ด อ้าย
เมื่อยากส่ำใด เฮาก็พอทนได้ แต่เกิดเป็นลูกชาวนา กลับต้องมาซื้อข้าวกิน <laughs> มันน่าเจ็บใจหลายเด้อ แม่นบ่คำปอง
แล้วสิเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะอ้ายเอ้ย
ทำไมพ่อต้องขายนาด้วย พ่อเคยสัญญากับคอยเองบ่แม่นบ่ ถ้าคอยเป็นหนุ่มพ่อสิให้คอยทำนาแทน แล้วถ้าพ่อขายคอยสิมีนาที่ไหนทำล่ะพ่อ
ขายนาได้ พ่อสิซื้อจักรยานให้โตเด้อบักหำ
คอยบ่อยากได้จักรยาน
บักหำลูก บ่ต้องฮ้องเด้อลูก บ่ต้องฮ้อง
คอยบ่อยากได้จักรยาน คอยบ่อยากได้จักรยาน
อ่ะ คือสิบ่ได้ใช้แล้ว เอาไปขายเถอะลูก ให้เดินทางปลอดภัย ได้งานทำ พอแต่คนดีๆเด้อลูกเด้อ
เอาเงินมาจากไส
แม่เพิ่นให้เอาพันธุ์ข้าวปลูกไปขายจ้ะอ้าย
เบิ่งแม่เพิ่นนำเด้อ ได้เงินแล้วอ้ายสิฟ้าวส่งมาให้
อ้ายสิไปโดนบ่
ยังบ่รู้
ความจริงแล้ว ข้อยบ่อยากให้อ้ายไปเลย เฮาน่าสิลองกัดฟันสู้กันใหม่ เฮาอาจสิโชคดีก็ได้เดะอ้าย
ค่ายา ค่าปุ๋ยก็เป็นหนี้จนท่วมหัวแล้วเอาอิหยังมาสู้ บักหำ เบิ่งแม่เพิ่นนำเด้อ พ่อไปเด้อลูก
ข้อยบ่อยากได้จักรยาน พ่อบ่ต้องซื้อมาเด้อ
ไปหวังไปเร็ว รถจะออกแล้ว เดี๋ยวที่มืดค่ำก่อน ไปยับเบียดกันจักหน่อย เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
เฮ้ย มื้อนี้ผู้ใดเสียดอกที่เนี่ย
ไผเฮ็ดไผเฮ็ด
วางเฮ็ดเป็นบ่
เอ้อ
ถ้าเฮ็ดน่ะเข้าหกโมงเย็นห้ามสายนะเว้ย
เอ้อเอ้อ
หลังนะ ไอ้หวัง เจ้าคือบ่เอาลูกกับเมียมาเฮ็ดงานนำ
แม่เราเฒ่าแล้ว นาก็บ่มีคนเบิ่ง
เจ้าสิไปเฝ้าไปเบิ่งมันเฮ็ดหยังจังได๋ก็คิดเลิกเป็นชาวนากันอยู่แล้ว
โอ้ยแมนอยู่เฮ็ดหน้าไป มีแต่เมื่อยถิ่มซื่อๆเด้ เฮ็ดจนหลังคดหลังแข็งอ่ะ บ่เคยลืมตาอ้าปากนำเขาจักเที่ยเฮ็ดไปอะมีแต่หนี้ท่วมหัว
มาพี่บังมานั่งกินเหล้านำกันนี่เร็ว
เอาโลดเอาโลดขอบใจหลาย
เอาลิ้นลิ้นมาเจ้าอ่ะ อ้าวระวัง
หืม
กินกัน
เอาโลดเอาโลดอยากนอนแล้ว
อ๋อมันก็เป็นสี่วะ
เฮ้ยสมหวัง
นั่งแท่ง
มาแทงให้ร่วมกันมาเร็ว
เอาเลยเอาเลย
โอ้ยเนาะตาห้าบาทสิบบาทนึง
เอาเลยตามสบาย
เปิดแล้วเปิดแล้วเด้อเปิดแล้วเด้อเปิดแล้วบัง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 เปิดแล้วบังเอาเปิดเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดเปิดเปิด
บังนะ
ครับ
เอา หาเยอะสิบเอ็ดให้ลูก
เสียอีกแล้วไป
หาสอง
หมานเลย เจ้าเมื่อกินอีกแล้วไปเสีย
พ่อพ่อข่าวเต็มหน้าเลยเห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ พ่อ เห็นบ่
พอเห็นแล้ว
เห็นบ่
เห็นแล้ว
หาเยอะสิบเอ็ดให้ลูก
เสียอีกแล้ว จืดเลยวะ
กินเนี่ยตามสามตามหนึ่ง
เอาหาสองดอกอีกวะ
หาเยอะสิบเอ็ดให้ลูก
เสียอีกแล้วไป
หาสอง
หมานเลย
แม่แล้วผู้ใดมา
หนู ที่ดินแถวนี้มันเป็นของใครเนี่ย ฮะ
ของข่อยเองจ้า
อืมของเธอเองเหรอแล้วเธอจะขายได้เท่าไหร่เนี่ย
ครับ เออเท่าแก่ครับ เออ เท่าแก่ให้เงินผมผิดนะครับผมทำงานเจ็ดมื้อครับ
เจ็ดวันก็พันห้าสิบบาทไม่ถูกไงวะ
เอ่อค่าแรงวันละสองร้อยหกสิบบาทเจ็ดมื้อก็
มึงไปเอามาจากไหนวันละสองร้อยหกสิบบาทมึงเพิ่งมาใหม่กูไม่จ่ายมึงวันละร้อยก็บุญโขแล้วน้ำก็ฟรีไฟก็ฟรีที่ซุกหัวนอนก็มี
เอ่อยังมีค่าโอทีอีกห้ามื้อนะครับ
โอทีอะไรกูไม่เห็นมีชื่อมึงเลย
เอ่อบอด้วยครับคือ
มึงอย่ามาลักไก่เอาเปรียบกูไอ้หวัง
เอ่อเปล่าครับคือไอ้ไอ้ผลกับไอ้แมวเป็นพยาน
มึงว่ากูโกงมึงเหรอ
เออ เปล่าครับ
ถ้ามึงไม่พอใจทำงานที่นี่ มึงสายหัวไปไปไหนก็ได้บ้านนอกบ้านนา ไม่ต้องกลับมาอีกไป ไงอะ
ครับครับ
อ่ะเข้ามา
ครับสิบวันครับ
พิเชษพิเชษพิเชษ
มีแต่ยาพารา กินแก้ขัดไปก่อนด้วยแม่ ไอ้หวังมันส่งข่าวมาบ่ บ่แม่ แต่ถ้าเพิ่นหูว่าเฮาสิขายที่หน้าได้ เพิ่นก็ควรสิดีใจอยู่ดอก
บ่ขายได้บ่แม่
เฮาบ่มีทางเลือกแล้ว บ่มีไผสิซอยเฮาได้ดอกบักหำเอ้ย
ต้องมีสิแม่ เทวดาเพิ่นบ่ทอดทิ้งคนจนอย่างเฮาดอก
สี่สามนี่ละอยู่กับดวงมากับดวง เอาแทงแทงแทง แทงเลยแทงเลย เบิ้ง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  เบิ้งเด้อเบิ้งเด้อเราจะหาว่าเจ้ามือโกงอีกแล้วเอาแทงแทงแทง แทงปากเปล่าเด้อพอใจเด้อ
อ้าวทุกคนอยู่นิ่งๆไม่ต้องหนี ไปกันมือ จับมือไว้ มาเดี๋ยวไปคุยกันที่โรงพักทุกคนเลย เอ้าออกมาได้มีคนมาประกันตัวแล้ว แล้วทีหลังจะไปแอบเล่นอีกเลย คนต่อไปนายปีชา เซ็นตรงนี้แล้วก็ เชิญกลับบ้าน
ครับแล้วครับ ครับแล้วครับคุณตำรวจ
ครับเดินทางดีนะครับ แล้วทีหลังจะไปเล่นอีกแหละการพนัน หวัดดีหวัดดี
ไปพ้น เงินเฮาใส่ซองเสื่องไว้ใต้หมอน โตซอยไปเอามาประกันโตเฮานำเด้อ ซอยเฮาเด้อบักพ้น
เออเออ
พ่อพ่อพระเจ้าอยู่หัวเสด็จ มาบ้านเฮาพ่อ พ่อพ่อพระเจ้าอยู่หัวเสด็จอีพ่อ พระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาบ้านเฮา พ่อพ่อ พระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาบ้านเฮา
ขอบใจหลายๆเด้อพล
บ่เป็นหยังดอกเฮาคนบ้านเดียวกัน ซวยแท้ๆเนาะอ้ายเจ้า เงินของอ้ายก็ถูกตำรวจยึดไปเป็นของกลางเบิดล่ะ ไปเด้อ
ขอบใจเด้อ
โทษนะคะ ขอโทษนะคะอุ้ยขอโทษค่ะ โทษนะคะ
เก้าครับ เก้าครับ อ่ะเก้าค่อยๆลงครับเก้าค่อยๆลง ครับ ครับ ค่อยๆลงครับ
ค่ะ
ลงครับ ค่อยๆลงนะครับ ลงครับ ลงครับ ค่อยๆนะครับ ขั้นสุดท้ายแล้วครับ ถึงแล้วครับ
ค่ะ
เอ่อ จะไปไหนครับเนี่ย
มาแถวเนี้ยค่ะ
เอ่อ มาทำอะไร
อุตส่าห์มาส่งขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้วงไอโอเนียนของเรารู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาเปิดการแสดงที่นี่ ขอความเมตตาด้วยนะคะ ลำดับแรกพวกเราขอกราบอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบทเพลงหนึ่ง ซึ่งพระองค์ท่านได้ทรงแต่งไว้เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เพื่อเป็นมิ่งขวัญและกำลังใจอันสูงสุดของพวกเราทุกคน บทเพลงนี้ชื่อเพลงยิ้มสู้ค่ะ โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสุขความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง ฝ่าลุทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ใหญ่ต้องกลัวว่าเกรงยิ้มสู้ คนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ ยามปวงมารมาพัดลบหลู่ ยิ้มและไม่ใจสู้หมู่มวลเพศภัย ไปกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสุขความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปหัวใจชื่นบาน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ คนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ ยามปวงมารมาพันลบหลู่ ยิ้มและไม่ใจสู้หมู่มวลเหตุภัย ไปกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสับความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู่ไปแล้วใจชื่นบาน
ไร่ละหมื่นก็พอแล้วยี่สิบห้าไร่ก็สองแสนห้าเข้าไปแล้วเนี่ยฮะ พวกเธอหากินกันทั้งชีวิตก็ไม่มีทางหาเงินแสนไปได้หรอก
แถวนี้เพิ่นขายไร่ละสามหมื่นห้านะจ้า ขายบ่ได้ดอกไร่ละหมื่น
โอ้ แล้วจะเก็บไว้ทำอะไร ทำนาก็ไม่ได้ข้าวสักเม็ดหนึ่ง
บอกไปไปแล้วถ้าบอกขายดอก
พ่อ อ้าย
พระเจ้าอยู่หัว บอกให้บ่ท้อ คนตาบอด เพิ่นยังสู้เลย แล้วเฮาล่ะ ตาก็บ่บอด มือตีนก็มี เป็นหยังสิมาท้อ
มื้อนั้นข่อยบ่ได้ขายดอก ข่อยขายบ่ลง <laughs> เฮามาเริ่มต้นกันหม่องนี้เนาะอ้าย
ทฤษฎีใหม่นี้มีไว้สำหรับป้องกัน หรือถ้าในโอกาสปกติทำให้ร่ำรวยขึ้น ถ้าในโอกาสที่มีอุทกภัยก็สามารถที่จะฟื้นตัวได้ โดยไม่ต้องให้ทางราชการไปช่วยมากเกินไป ทำให้ประชาชนพึ่งตนเองได้อย่างดี
โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะส ความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง ฝ่าลุทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลงใหญ่นักกลัวหวาดเกรงยิ้มสู้ คนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ ยามปวงมารมาผ่านลบหลู่ ยิ้มละไมใจสู้หมู่มวลเพศภัย ไฟกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสุขความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู่ไปแล้วใจชื่นบานคนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ ยามปวงมารมาผ่านลบหลู่ ยิ้มละไมใจสู้หมู่มวลเพศภัย ไฟกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสุขความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู่ไปแล้วใจชื่นบาน